ทุกคนคะ พรรคก้าวไกลเข้าแก๊งไหน พังหมด เมื่อวาน ชาวบ้านนัดชุมนุมขับไล่กรรมการศาลเจ้าหลักเมืองสงขลา ถนนนางงาม ย่านเมืองเก่าสงขลา เนื่องจากหมดสมัยแล้วไม่ยอมออก ที่สำคัญการบริหารศาลเจ้าไม่มีความโปร่งใส เตือนแล้ว แจ้งความแล้ว แต่ไม่มีความคืบหน้า หนึ่งในคนที่ถูกชาวบ้านขับไล่คือ นายสักพันธ์ ผู้ช่วยสสของนายรังสิมันต์ โรม พรรคก้าวไกล ฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่กันค่ะ
เจ้าพ่อหลักเมืองก็ถือโอกาสปิดศาลเจ้าแล้วเนื่องจากว่าในส่วนของศาลเจ้าเรามีความไม่สะดวกตอนนี้ด้วยนะคะ ก็จำเป็นต้องปิดและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือคนที่บริหารหรือจัดการศาลเจ้าณปัจจุบันนี้ค่ะ ทางชาวบ้านไม่ไว้วางใจ เนื่องจากเกิดความไม่โปร่งใสและมีหลักฐานบางอย่างที่เป็นหลักฐานสำคัญนะคะแล้วเรื่องนี้เราเคยได้ร้องขอได้แจ้งได้ลงบันทึกประจำวันหรือว่าได้ศูนย์ดำรงธรรมไปหลายครั้งแล้ว แต่ไม่มี feedback กลับมาหาชาวบ้านเลยเพราะฉะนั้นวันนี้สื่อต้องช่วยเราค่ะว่า ถ้าคนเขาบริสุทธิ์จริงเขาโปร่งใสจริงเขาต้องออกค่ะ
น้องหนู แอดมินเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร รายงาน